สวัสดีค่ะน้องแต้มนะคะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญค่ะ
ค่ะพวกเราคือทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะวันนี้น้องแต้มจะมารายงานเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะที่มาอยู่เมืองไทยถาวรแล้วค่ะแต่สามีของเขาเสียชีวิตนะคะก็ ทาง เขา ยังมีอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ประเทศเยอรมันนะคะก็ ตอนนี้พี่สาวของฝั่งทางฝั่งสามีอะค่ะต้องการยึดทุกอย่างเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางเราค่ะได้ดำเนินเรื่องนะคะกับทางทนายความค่ะที่ประเทศเยอรมนีค่ะก็สรุปนะคะก็ลูกค้าของเราได้เงินอยู่ที่สามส่วนสี่หรือว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ ขอขอขอแสดงความยินดีค่ะกับทีมงานเอ่อขอ <laughs> ขออภัยค่ะขอแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะที่ได้รับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทางทีมงานของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะต่อไปคือเรื่องที่สองที่ พี่ขวัญนะคะ
ค่ะ
ต่อได้เลยค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องที่สองก็คือนะคะสามีนะคะที่มาอยู่กินที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็กลับไปรักษาตัวค่ะที่ประเทศเยอรมันกลายเป็นว่าสามีเสียชีวิตค่ะแล้วก็ทางฝั่งของภรรยานะคะไม่เคยได้เอกสารใดๆจากฝั่งสามีเลยนะคะทีนี้จะเดินเรื่องแม่ไม้ต่อก็ทำไม่ได้นะคะเลยให้ทางทีมงานคุณชัยนะคะกับทนายความที่ประเทศเยอรมันนะคะขอใบมรณะบัตรให้นะคะซึ่งตอนนี้เราดำเนินการเรียบร้อยแล้วจะได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทางทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจทางคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็
เราก็ทางเรานะคะจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
ดีที่สุดค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิบนาที อ๋อ